ช็อกใจแฟนๆทั่วประเทศ พระเอกหนุ่มสุดหล่อ บอส ชัยกมล ต้องหยุดงานกระทันหันเพราะป่วยหนักแพทย์สั่งพักผ่อนเต็มที่เพื่อฟื้นตัวสร้างความกังวลให้ทุกคนอยากรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกันแน่ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสในวงการบันเทิงกันค่ะเมื่อ บอส ชัยกมล นักแสดงหนุ่มยอดนิยมจากค่าย ME MIND Y ต้องประกาศหยุดพักชั่วคราวหลังจากแพทย์ตรวจพบว่าเขาป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเป็นอาการที่หลายคนคุ้นเคยแต่ก็รุนแรงได้หากไม่ดูแลดีโดยเฉพาะในคนที่ต้องทำงานหนักและเจอผู้คนเยอะแบบดาราสำหรับมือใหม่ที่อาจไม่ค่อยรู้จักโรคนี้ลองนึกภาพดูนะคะมันคือการติดเชื้อไวรัสที่ทำให้มีไข้สูงไอเจ็บคออ่อนเพลียและบางครั้งแพร่กระจายได้ง่ายมาก โดยแพทย์จึงแนะนำให้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่ราว สามถึงห้า วัน เพื่อไม่ให้อาการแย่ลงและช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวกลับมาสดชื่นแข็งแรงอีกครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนงานอีเวนต์พิเศษ Boss Heritage Vibe by Honah Lee Special Project ที่กำหนดไว้ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งบอสต้องไปร่วมด้วยตามแผนเดิมแต่ด้วยสุขภาพที่ไม่เอื้ออำนวยเขาจึงไม่สามารถไปได้สร้างความประหลาดใจเล็กน้อยให้แฟนๆและคนในวงการแต่ค่าย ME MIND Y ก็รีบออกเอกสารชี้แจงอย่างโปร่งใสทันทีเพื่อให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์โดยบอกว่าสามารถติดตามรายละเอียดงานเพิ่มเติมได้จากผู้จัดโดยตรง ค่ายยังได้แสดงความขอโทษอย่างจริงใจต่อผู้จัดงานเพื่อนร่วมงานและทีมงานทุกคนที่ได้รับผลกระทบรวมถึงขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาเยอะแยะซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้บอสมีแรงฮึดสู้ต่อไปได้และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามแม้ดาราจะดูแข็งแรงสมบูรณ์แบบแต่ในความเป็นจริงพวกเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ต้องการการพักผ่อนเหมือนเราๆทุกคนการที่ค่ายแจ้งข่าวอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้ช่วยลดข่าวลือในโซเชียลมีเดียได้เยอะเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่จุดประกายความเห็นต่างได้คุณคิดว่าดาราควรผลักดันตัวเองทำงานต่อแม้ป่วยเล็กน้อยเพื่อไม่ให้แฟนๆผิดหวังหรือการพักผ่อนเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องเสมอ มันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ทั้งสองฝั่งเลยโดยเฉพาะในยุคที่ตารางงานแน่นเอียดแบบนี้ถ้าคุณมีมุมมองยังไงลองแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเราอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคนเพื่อแลกเปลี่ยนกัน สรุปแบบชัดๆง่ายๆสำหรับแฟนๆที่ตามข่าว บอส ชัยกมลพระเอกขวัญใจต้องหยุดพักเพราะไข้หวัดใหญ่ สามถึงห้า วันส่งผลให้พลาดงาน Boss Heritage Vibe by Honah Lee Special Project วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าย ME MIND Y ชี้แจงทุกอย่างเรียบร้อยขออภัยทุกฝ่ายและขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆสุดท้ายและสุขภาพต้องมาก่อนเสมออย่าลืมติดตามอัปเดตสุขภาพของบอสต่อไปนะค่ะหวังว่าเขาจะหายดีเร็วๆนี้บอส ชัยกมล MEMINDY Boss Heritage Vibe สุขภาพดาราข่าวบันเทิง